เอามือนั้นหน่อยเขาไป
พวกเธอมาทำอะไรกันคะ เฮ้ย
ว้ายปูวิทปูปูปู
ไหนอะไหนอะ
เอ๊ะ
ไหนอะพี่
นี่ไงนี่ไงปู
เอาพี่จับไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
มาทำอะไร
ทำด้าน
มาจับปูจับหอย
เดี๋ยวเอารองเท้าเคลื่อนไหวดีกว่า
นี่พี่ก็บอกว่าเขาต้องเอารองเท้าก่อนแล้วแหละ
เอ๊ะแกได้เป็นฉันหมดแล้ว
ปูเนี่ยพอยิบเนี่ยปูเนี่ย
โอ้ยยิ้มเลยยิ้มเลย
มาหาปูหาหอยกัน
นี่เนี่ยมาเอาดิ
บิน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 มาตรงนี้ให้พี่หน่อยนี่นี่นี่
ดูสาวๆ มาจับในนาคนอื่นนะฉันเข้าไม่เป็น
อะไร
ได้ปูแล้ว นี่กัปตัน
ยัง
ฮะ
นี่
เนี่ยล่าสุดพี่สีสองข้ามยิบ
พ่อจะใส่นี่
ใส่ดิ
ปู
แม่ง
ไอ้เสียว่าเสียเดียดออกในฮัมเบอร์อันจีนน่ะน่ะ
จับปู
อันกลางหน้าอันตั้งไหนน่ะน่ะหลายๆเออ
ตาเอ๋สาวๆมันกัดมืออ้อได้ปูแล้ว
ฮะ เอาเข้าไปยังไงอะตรงนั้นอะ
เออเข้าเข้าไปอันนี้ไง
ก็เขียบเข้าไปเรื่อยๆไง ระวังงูเด้อ
มัน
โอ้โห
มันไม่มีมันไม่มีทำไมฉันไม่ได้
มึงก็
ฉันไม่ได้หอยสักตัวเลยอะ
หาหอยหาปูซ่อหากินนะเนี่ย
เอาปูใส่เนี่ย
เขาเห็นได้ไงวะตา
เอาก็ปูใส่ถุงยางหน่อยเอาแหละ
ไม่รู้ ฉันก็ไม่เห็นสักตัวเลย
เมื่อตะกี้เห็น
นี่คือการโซ่อะไรเขี่ยไปเขี่ยมาเนี่ยน้อง
บ้านมึงบอกเก็บปะ เก็บหอย
เขาจะทำบุญเขาทำไม่กินเนอะเก็บในมือนี่เนอะอย่าไปกินเนอะ
ก็มองหันไปนี่
ปอนมันไหนหอยไร้กันนี่ เก็บเอาเก็บเอาน่ะ
ทำไม่กินเนอะ
โอ้ยสุดหัน
นี่มันได้เยอะนะ
มันทำไมต้องกินนะจ๊ะ
ไม่กินไม่กิน รอดูมึงทำก่อน
ว้ายหอยหอยเขาเออพวกหอยไม่หอย
ตายตายตายดูบรรยากาศท้องทุ่งนาโอ้ยเสาก็เปลี่ยนใจอันปูมันจังวางอันนี้ปูมันจังวางทางมันซ้ำจังซ้ำมือ
มันจางไว้อะนั่น
สามารถไหม
ได้เยอะจ้าโชว์หน่อยเซ่
นี่ ตัวใหญ่ด้วยนะ
ใหญ่มาก ลุยต่อค่ะ
ลุยต่อ
คุณค่ะ เราขี่มอเตอร์ไซค์กันมาเองนะคะ อยากกินก็ต้องลุยเอง
ใช่ ต้องลงมือทำด้วยนะเนี่ย
ลงมือทำด้วยต้มเองด้วย โอ้โห
อู้อู้
บรรยากาศมันก็ได้ด้วย
บรรยากาศมันโอเคนะ ว้ายเหมือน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 
โอ้ยปูปูปู
พวกคนไม่คุยกันตาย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 เขา
ปูด้วย อืม
ตายเสียงอะบ่ะ
โอ้มันกั้นอยู่น่ะ
เอามือตุนหน่อยกันนะ
นี่นะคะหอย เราจะมาพาเอาหอย อุ้ยปูน้อยปูน้อยอ้ายจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดได้
ไหนอะ
ไปแล้วเกาโก
ขนาดปูหน่อยมึงห้ามไหนจะตายกับมือ
เกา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 โกครบนี่หอยหอยหอยนี
อือ่ เขาว่าเขาว่าเขา
ดูแต่ละคนอย่างกับคนมาทำนานะมึง
เออ
มาทำนากันแล้วค่ะ
เออ
โอ้ยคนนู้นอยู่นู่นนี่อยู่เสา
เฮ้ยอันนี้เหรอ
ใช่ปู ใส่เลย
ฮ่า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 หนีไม่รอดหรอกครับ
โชว์หน่อย ให้เต็มถุงนี้นะ ไม่เต็มไม่ต้องกลับนะมึง
โอ้ยเฮ้ยนี่ปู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 วินวิน
ไหนไหนไหน
นี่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 ได้ไหมเออได้อยู่อะ
ทุลักทุเล
เออ
ฮ่ากว่าจะได้
นั่นแหละ
ดูแต่ละคน
เข้าใจอย่างที่ที่พี่พวกคุณมาหาน่ะ
ฮะโอ้โห สองคนนั้นเนี่ยนู่น
นี่พี่ดูนี่ ดูนี่
กว่าจะได้กินกันนะมึง
ดูดิ ปู
ใส่น้ำกันนะมึง
อ้า
อืมวินน้องมาต่อนเลยมันก็มีเนี่ยกูหากูหาหอยมากเลยเหรอมึงอย่าลืมดูหอยที่พี่ไปด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุม ตาย
ถ้าผมมาเจออะไรก็จับพี่ไม่ต้องห่วง
ไม่เพราะอะไรมัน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 ชอบอยู่ในแบบเนี้ยนี่คุ้มอย่างเงี้ย มันไม่ชอบอยู่ข้างนอกนะอีหอยเนี่ย
ไหน ดูดิได้ยัง
ได้แล้วนะเหนื่อยมากสุดๆไปใจเลยตีเลยตีเลยตีเลย
ดูสองคนนั้น หอยหอยหอย
หอยหอยหอย
พี่ปูเยอะไหม
เยอะนะนี่สิเยอะนะมีแต่กล้ามปูใหญ่ด้วยอันเล็กๆก็มี
ปูตัวใหญ่ๆไม่มี
อือ
ทำไม
หวยปะ
โอ้ตัวมึงจะรู้กันเหรอใกล้สมมตินะ
ค่ะ
ใหญ่อยู่นะดูดิ
สภาพ
อืม
ได้เยอะแล้วค่ะ พอกินไหมคะ
เยอะแล้วพอแล้วค่ะ
อันนี้ก็จริงๆก็นั่งอร่อยอยู่ขนาดนี้ก็มี
เอาหอยไปให้ใครนะ
น้องน้องน้องเขาบอกว่าเอาเอาเอาหอยไปให้ผู้ชายกิน
หาหอยไปให้ผู้ชาย
น้องเขาบอก
เลี้ยงผู้ชายจ้าเนี่ยนะคะ
ทำเพื่อผู้ชายค่ะ
เลี้ยงหอย เลี้ยงหอย
น้อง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 รุ่นนี้คือทำเพื่อผู้ชาย
ไอ้จะกลับยังไงทำเพื่อท้องค่ะ
ใส่จำเขาเลย
ทำเพื่อท้อง
อืม
ไหนไหนถามแน่ไหนไหน
ไหนไหนอะไร ดูไปเอาปูเอามะม่วง เมื่อกี้สอยมะม่วงไม่ได้ถ่ายเหนื่อยไหมคะ หาหอย
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า ได้เยอะไหมอะหอย นี
ถ่ายเผื่อด้วยเอ้ยแบตกูหมดเนี่ยถ่ายแล้วเราก็ส่งไปแล้ว
่ อืม
ลองก็แบตหมดแล้วเนี่ย
อ่ะสู้ๆหน่อยสิ
เป็นไง
เป็นไง แต่ละคนเป็นไง ดูสภาพก่อน
เนี่ย ตอนมากับตอนกลับเป็นไงบ้าง
ตอนมาอย่างสวยค่ะ
ตอนกลับ
ตอนกลับคืออะไรคะเดี๋ยวคนไปทำนามา
ไปซ่อมหน่อยหอยค่ะหอยค่ะ
ไม่น่าจะมีแล้วแหละ นั่นไงกูว่าแล้วอยู่ไปมึงโดนแล้วช็อตหนึ่งเพราะว่านี้ไม่ใหญ่สุดแล้วมั้งคุณหมิวที่เอาที่กูเอาไปป่ะ
อื ม ล้าง
โอ้โห อันนี้เป็นอะไรมันอ่ะ
โอ้มันกลิ่นมันก้า
โอ้โห ไม่ลืมแล้ว
เนี่ยแล้วก็เอาไปต้มกินค่ะ เอาค้างแล้ว